สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เจาะลึกเพราะอยากรู้ค่ะ วันนี้เรามีชุดข้อมูลที่น่าสนใจมากๆจากผู้ฟังท่านหนึ่งค่ะ
ครับผม
มีทั้งเพลงอมตะเลย รางวัลแด่คนช่างฝันของคุณจรัญมโนเพชร แล้วก็มีบันทึกส่วนตัวที่เล่าถึงความรู้สึกเหมือนไปต่อไม่ได้ ติดขัดกับเป้าหมายยาวๆของตัวเองอะค่ะ
อืม ครับ น่าสนใจ
แล้วก็ยังมีบทความเกี่ยวกับมายาคติของความสำเร็จชั่วข้ามคืนด้วยค่ะ ซึ่งมันก็ชี้ไปที่ความสำคัญของความมุ่งมั่น
ครับผม
สิ่งที่เชื่อมทั้งหมดนี้เข้าด้วยกันก็คงเป็นคำถามว่า เราจะรักษาพลังใจยังไงในการเดินทางตามฝันที่มันยาวนานแล้วก็ดูไม่แน่นอน โดยเฉพาะเวลาที่โลกจริงมันอาจจะไม่ได้สวยเหมือนในเพลงเสมอไปนะคะ
เป็นประเด็นที่ดีมากเลยครับ เพราะเพลงรางวัลแด่คนช่างฝันเนี่ยถึงจะนานแล้วแต่เนื้อหายังโดนใจคนมีฝันอยู่เลยนะฮะ
จริงค่ะ
อย่างท่อนเปิดที่แบบว่าทรงพลังมาก อย่ากลับคืนคำเมื่อเธอย้ำสัญญา อย่าเปลี่ยนวาจาเมื่อเวลาแปลเปลี่ยนไป
ใช่ค่ะ
คือมันไม่ใช่แค่สัญญากับคนอื่นนะ ผมว่ามันคือสัญญากับตัวเองด้วยซ้ำ
อืม
ซึ่งพอไปดูในบันทึกของผู้ฟัง ก็มีพูดถึงความรู้สึกท้อ หรือว่าแรงจูงใจมันเริ่มสั่นคลอนพอมันนานๆเข้า
ใช่เลยค่ะ ตรงกับที่บันทึกไว้เลย
เพลงนี้ก็เหมือนมาตอกย้ำหลักการในบทความเรื่องความมุ่งมั่นหรือกริดที่แนบมาเลยนะครับว่าการยืนหยัดในคำสัญญาแรกเริ่มเนี่ยมันสำคัญจริง
ค่ะ แล้วสัญลักษณ์ในเพลงนี้ก็น่าสนใจนะคะ มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทองกระจ่างทะลอง ให้ไฟปองและสร้างสรรค์
ๆอ่าฮะ
หรือท่อนเมื่อดอกไม้แย้มบานอะไรแบบนี้ ภาพมันสวยงาม มันให้ความหวัง
ใช่ครับ มันเป็นภาพแบบอุดมคติที่ช่วยได้ใจเราฟูขึ้นมาได้
ในทางจิตวิทยาก็ว่ากันว่า การมีภาพความสำเร็จหรือความหวังเชิงบวกแบบเนี้ยมันช่วยให้เราเดินต่อได้จริง ๆ นะคะ แม้จะยังมองไม่เห็นผลลัพธ์ชัดๆ
ครับผม
ซึ่งอาจจะจำเป็นมากๆเลยเมื่อเทียบกับความรู้สึกในบันทึกที่บอกว่ามองไม่เห็นปลายทางเลย
แต่เพลงนี้ก็เขาก็ไม่ได้มองโลกสวยอย่างเดียวนะครับ เขาพูดถึงเรื่องการสนับสนุนด้วย ซึ่งสำคัญมาก
อืม ตรงไหนคะ
ท่อนที่ว่า ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอเพียงตัวเธอไม่หนีไปเสียก่อน
อ๋อ ค่ะค่ะ
ตรงนี้มันสะท้อนแนวคิดเรื่องsocial support หรือเครือข่ายสนับสนุนทางสังคมที่น่าจะพูดถึงในบทความด้วยแหละครับ
ใช่ค่ะ น่าจะเกี่ยวข้องกัน
แต่ที่เพลงนี้เน้นเป็นพิเศษเลยคือ ความรู้สึกอบอุ่น ความพร้อมที่จะเป็นทุกอย่างให้จริง ๆ จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน
โห ฟังแล้วซึ้งเลย
จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอน จะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามโหยอ่อน คือภาพมันชัดมาก ถึงการสนับสนุนที่มันลึกซึ้ง ไม่มีเงื่อนไขเลย
ค่ะ ซึ่งอันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ผู้ฟังกำลังตามหาอยู่ก็ได้นะคะ เวลาที่รู้สึกว่าเดินอยู่คนเดียว
ครับ อาจจะใช่นะครับ แล้วการสนับสนุนที่ว่าเนี่ย มันยิ่งจำเป็นเข้าไปใหญ่เมื่อเพลงยอมรับว่าทางเดินมันไม่ได้ง่าย
ใช่ค่ะ มีท่อนบนทางเดินที่มีขวากหนาม
ถูกต้องครับ ท่อนนี้มันเชื่อมโดยตรงกับความรู้สึกติดขัดในบันทึกเลย แล้วก็ไปตรงกับบทความที่พยายามจะบอกว่าไอ้ความสำเร็จง่ายๆ ข้ามคืนน่ะ มันไม่มีจริงหรอก
อืม จริงด้วยค่ะ
เพลงไม่ได้บอกว่าทางจะสบายนะ แต่บอกว่าถึงจะมีอุปสรรค มีขวากหนามเนี่ย ก็ยังมีใครสักคนหรือพลังใจบางอย่างเนี่ยแหละ คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้นิรันดร์
มันไม่ใช่การเข้าไปแก้ปัญหาให้เนาะแต่เหมือนเป็นการยืนยันว่าเออไม่ได้สู้อยู่คนเดียวนะ ในความยากนั้น
ใช่เลยครับ เป็นการยืนยันแบบนั้นแหละ แล้วผมว่าหัวใจสำคัญจริง ๆ อาจจะไม่ได้อยู่ที่ไปถึงเส้นชัยอย่างเดียวนะครับ
อืม ยังไงคะ
แต่อยู่ที่การสู้ไม่หวั่นอย่างที่เพลงบอก ให้คนหาญสู้ไม่หวั่น นี่แหละครับ คือแก่นของรางวัลที่บทความเรื่องความมุ่งมั่นก็น่าจะเน้นย้ำเหมือนกัน
อ๋อ คือรางวัลไม่ใช่แค่ปลายทาง
ครับ รางวัลมันคือการเติบโต ความแข็งแกร่งที่เราได้มาระหว่างทางเนี่ยแหละ การที่เราไม่ยอมแพ้ไปซะก่อน แม้จะเจอขวากหนามซ้ำๆ
ค่ะ
นั่นอาจจะเป็นรางวัลแด่ความฝันอันยิ่งใหญ่ที่แท้จริงก็ได้ คือการที่เรากลายเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ง่าย ๆ นะครับ
อืม พอเรามาดูทั้งหมดรวมๆกันแล้ว ทั้งเพลง ทั้งบันทึก แล้วก็บทความของผู้ฟังวันนี้ มันก็สะท้อนภาพการตามฝันที่มันซับซ้อนเหมือนกันนะคะ
ครับผม
มีทั้งความหวัง มีความท้าทาย มีความต้องการกำลังใจ แล้วก็มีความสำคัญของการต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง
ใช่ครับ
เพลงรางวัลแด่คนช่างฝันนี่ก็อาจจะเหมือนเพื่อนเก่าเลยนะคะ ที่คอยกระซิบเตือนใจเราถึงพลังใจที่เรามีอยู่ แม้ในวันที่เรารู้สึกว่าเออไม่ไหวแล้ว ท้อที่สุดแล้ว
ครับผม แล้วก็มีอีกประเด็นที่น่าสนใจฝากไว้ให้ลองคิดต่อนะครับ คือคำถามที่ว่า ไอ้สะพาน หรือสายน้ำเย็นในเพลงเนี่ย
ค่ะ
มันจำเป็นต้องมาจากข้างนอกเสมอไปหรือเปล่า
อ๋อ หมายถึงว่า
หรือว่าจริง ๆ แล้ว พลังใจที่สำคัญที่สุดคือสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเองจากข้างในตัวเรานี่แหละ
อืม เพื่อเป็นแรงให้เราก้าวข้ามความรู้สึกติดขัดไปได้อย่างที่ผู้ฟังกำลังเจออยู่
ใช่เลยครับ พลังจากข้างในนี่แหละ อาจจะเป็นคำตอบก็ได้
เป็นมุมมองปิดท้ายที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ ก็หวังว่าการเจาะลึกของเราในวันนี้ จะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจเล็ก ๆ นะคะ ให้กับการเดินทางตามความฝันของผู้ฟังทุกท่าน
ครับผม
ไม่ว่าจะเจออะไรก็ขอให้รู้ว่ามีพลังใจอยู่รอบตัว แล้วก็อยู่ในตัวเราเองเสมอค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ